การปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนได้สร้างกระแสความสนใจให้กับคนทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทั้งสองฝ่ายได้นำมาใช้ต่อสู้กัน โดยเมื่อ 1 พฤษภาคม 2565 ทั่วโลกได้เห็นถึงอานุภาพของขีปนาวุธ Onyx ซึ่งรัสเซียได้ใช้ขีปนาวุธชนิดนี้ในการโจมตีโรงเก็บเครื่องบินรบและทางขึ้นลงหรือรันเวย์ของเครื่องบินที่สนามบินทหารในเมืองโอเดซาซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของยูเครนจนได้รับความเสียหายอย่างหนักรวมทั้งได้ใช้ขีปนาวุธดังกล่าวในการโจมตีโรงเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐและประเทศสมาชิกนาโต้มอบให้ยูเครนจนได้รับความเสียหายอย่างหนักด้วยเช่นกันที่สำคัญคือการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นขณะที่นางเนนซี่ เปโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเดินทางเยือนยูเครนพอดี ขีปนาวุธ Onyx เป็นขีปนาวุธโจมตีทางอากาศความเร็วเหนือเสียงของรัสเซียที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท นีพีโอ มาซินอตรเนียเมื่อปี 2526 ต่อมาเมื่อปี 2544 ได้ถูกนำมาใช้งานทั้งนี้แม้ว่าขีปนาวุธ Onyx ได้ถูกสร้างและผลิตขึ้นมานานแล้วและไม่ใช่อาวุธที่มีความทันสมัยมากนัก แต่ขีปนาวุธ Onyx สามารถถูกนำไปติดตั้งในเรือรบรถบรรทุกเคลื่อนที่และฐานยิงประจำที่โดยสามารถโจมตีเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้จากภาคพื้นดินทะเลอากาศและเรือดำน้ำได้อย่างแม่นยำและสามารถหลบหลีกการตรวจจับของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดีเยี่ยมซึ่งแสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซียมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัสเซียเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นในหลายประเทศรวมถึงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ขีปนาวุธ Onyx มีคุณลักษณะที่สำคัญคือมีความยาว 8.9 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 0.7 เมตร ความกว้างของปีก 1.7 เมตร น้ำหนัก 3,111 กิโลกรัม ความเร็วที่ระดับความสูง 750 เมตรต่อวินาที ความเร็วพื้นผิว 680.58 เมตรต่อวินาที ระยะในการตรวจจับของเรดาร์ 50 กิโลเมตร และมีอายุการใช้งานในคลังเก็บรักษา 7 ปี ปัจจุบันขีปนาวุธ Onyx มีใช้งานอยู่ในอินโดนีเซียและเวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังพบการใช้งานในประเทศซีเรียและประเทศพันธมิตรของรัสเซียอีกด้วย ติดตามรายงานพิเศษสาระน่ารู้คู่ทหารไทย ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป